เครื่องสกัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เราเอาเม็ดทานตะวันนะครับ มาลองเทสกับเครื่องนะครับ มาสกัดเป็นน้ำมันนะครับ อันนี้คือ ถ้าน้ำมันมันออกมาเยอะมันก็จะขึ้นกับเม็ดนะครับ ก็คือเม็ดของเรามันไม่สวยเท่าไหร่ครับ น้ำมันมันก็เลยจะไม่เยอะเห็นไหมครับ มันจะเป็นเม็ด เม็ดมันเล็บภาษาไทยเขาเรียกว่านั่นก็
อืม
เม็ดมันไม่สวยเม็ดมันเล็บนะ
อืมใช่ครับ
มันบตึงเนาะ
ตรงไหนมันไม่เหมือนของที่เขามาซื้อ
ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวทำความร้อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการยิงนะครับ ยิงทำความร้อนนะครับ จะมี 1 2 3 นะครับ 5 6 นะครับ อันนี้ 1 อันนี้ 2 ครับ ก็คือทำความร้อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการหมุนนะครับบด กลั่นน้ำมันออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ วิธีการทำความสะอาดนะครับ กดตัวนี้ ให้หมุนย้อนกลับประมาณ 3-4-5 วินาทีมันก็จะตัดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ